บทความ เรื่องราวจาก 10 ภาพถ่ายของ F-16 Fighting Falcon บทนำ F-16 Fighting Falcon เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก พัฒนาโดยบริษัท General Dynamics ของสหรัฐอเมริกาและถูกใช้งานในหลายประเทศทั่วโลก จุดเด่นของ F-16 คือความคล่องตัวสูงเทคโนโลยีขั้นสูงและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดินหรือการลาดตระเวนด้วยความเร็วสูงสุดกว่า 2,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และรัศมีปฏิบัติการที่ยืดหยุ่น F-16 ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของกำลังทางอากาศในศตวรรษที่ 21 ภาพทั้ง 10 ภาพต่อไปนี้จะพาผู้อ่านไปรู้จัก F-16 ในมุมมองที่หลากหลายตั้งแต่การขึ้นบินจนถึงการบำรุงรักษา 1. การขึ้นบินจากรันเวย์ภาพแรกนี้จับช่วงเวลาสำคัญที่ F-16 เร่งเครื่องยนต์เต็มกำลังบนรันเวย์ก่อนทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าแรงดันจากเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 หรือ General Electric F110 ทำให้เครื่องบินสามารถเร่งความเร็วได้อย่างรวดเร็ว ช่วงเวลาการขึ้นบินเป็นขั้นตอนที่นักบินต้องใช้สมาธิและทักษะสูง เพราะต้องควบคุมความเร็วองศาการยกหัวเครื่องและตรวจสอบระบบทั้งหมดให้พร้อมภาพนี้จึงไม่ใช่เพียงภาพที่แสดงความสวยงามของเครื่องบิน แต่ยังสื่อถึงความพร้อมและความมั่นใจของนักบินก่อนเริ่มภารกิจ 2. ภายในห้องนักบิน ภาพนี้เผยให้เห็นแผงควบคุมและเทคโนโลยีภายในห้องนักบิน F-16 ซึ่งออกแบบตามหลัก Bubble Canopy เพื่อให้มุมมองกว้าง 360 องศาหน้าจอและปุ่มควบคุมถูกจัดวางอย่างเป็นระบบเพื่อให้นักบินสามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วในสถานการณ์ฉุกเฉิน เครื่องบินรุ่นใหม่ยังมีระบบ HUD Head Up Display และจอ MFD Multi Function Display เพื่อแสดงข้อมูลการบินและสถานะของอาวุธ ภาพนี้ทำให้เห็นว่าการบิน F-16 ไม่ใช่แค่การควบคุมเครื่องแต่เป็นการจัดการข้อมูลเชิงยุทธวิธีในเวลาเดียวกัน 3. การบินเป็นรูปขบวนภาพนี้จับฝูง F-16 ที่บินเรียงแถวกันอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งเป็นการฝึกที่ต้องใช้การประสานงานและความแม่นยำสูง การบินเป็นรูปขบวนไม่เพียงแค่แสดงถึงความเป็นเอกภาพของฝูงบิน แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านยุทธวิธี เช่นการโจมตีพร้อมกันหรือการป้องกันฝูงบินจากการถูกโจมตี การรักษาระยะห่างและตำแหน่งที่ถูกต้องในความเร็วสูงเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่ง ภาพนี้จึงสะท้อนถึงวินัยและการฝึกฝนที่เข้มงวดของนักบิน 4. การเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ภาพนี้แสดงให้เห็น F-16 กำลังเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศจากเครื่องบินบรรทุกน้ำมัน ซึ่งเป็นเทคนิคที่ช่วยยืดระยะเวลาและระยะทางในการปฏิบัติภารกิจ การเติมเชื้อเพลิงกลางฟ้าเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ความแม่นยำสูง เพราะทั้งสองเครื่องบินต้องรักษาความเร็วและตำแหน่งที่สัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดในขณะที่ลมและความกดอากาศเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ภาพนี้ไม่เพียงแค่แสดงถึงเทคนิคการบินขั้นสูง แต่ยังสื่อถึงการสนับสนุนเบื้องหลังที่ทำให้ภารกิจสำเร็จ 5. การใช้ Afterburner ในเวลากลางคืน ภาพนี้งดงามด้วยแสงสว่างจาก Afterburner ที่พวยพุ่งออกมาจากท้ายเครื่องยนต์ในความมืดของกลางคืน การใช้ Afterburner ช่วยเพิ่มแรงขับให้สูงสุดเหมาะสำหรับการเร่งความเร็วอย่างรวดเร็วหรือหลบหนีจากการโจมตี อย่างไรก็ตามการใช้ Afterburner สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอย่างมากดังนั้นนักบินจึงต้องใช้มันอย่างมีกลยุทธ์ ภาพนี้ทำให้เราเห็นความดุดันของ F-16 ในมุมที่ตื่นเต้นและเร้าใจ 6. การต่อสู้กลางอากาศ Dogfight ภาพจำลองนี้นำเสนอ F-16 ขณะเข้าประจันบานกับเครื่องบินข้าศึกในระยะประชิด Dogfight เป็นสถานการณ์ที่ต้องใช้ทักษะการบินและการตัดสินใจที่รวดเร็ว นักบินต้องใช้การหมุนการปีนและการดำน้ำเพื่อหาตำแหน่งยิงที่ได้เปรียบ F-16 มีจุดเด่นในด้านความคล่องตัวและระบบเรดาร์ที่ทันสมัยทำให้มันเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวในสนามรบทางอากาศ ภาพนี้จึงเป็นตัวแทนของความสามารถด้านการรบที่แท้จริง 7. การติดตั้งอาวุธครบชุด ภาพนี้เผยให้เห็น F-16 พร้อมอาวุธเต็มพิกัดไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ AIM 120 AMRAAM ขีปนาวุธอากาศสู่พื้น AGM 65 Maverick และระเบิดนำวิถีปาเวการติดตั้งอาวุธขึ้นอยู่กับภารกิจและเป้าหมาย การเห็น F-16 ในสภาพพร้อมรบเช่นนี้แสดงถึงพลังการโจมตีที่สามารถปรับให้เข้ากับสถานการณ์ได้หลากหลาย 8. ลายพรางทะเลทราย ภาพนี้แสดง F-16 ที่มีลายพรางสีน้ำตาลและครีมเพื่อให้กลมกลืนกับภูมิประเทศทะเลทราย ลายพรางแบบนี้ช่วยลดโอกาสที่เครื่องบินจะถูกตรวจพบจากสายตาหรือจากระบบเรดาร์ ภาพนี้สะท้อนให้เห็นถึงการปรับตัวและความยืดหยุ่นของ F-16 ในการทำภารกิจในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน 9. การบินผ่านที่สูงต่ำใกล้พื้นดิน ภาพนี้จับช่วงที่ F-16 บินต่ำเหนือพื้นดินด้วยความเร็วสูง เทคนิคนี้ใช้เพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ของศัตรูและเพิ่มโอกาสรอดพ้นจากการโจมตี การบินต่ำต้องใช้ทักษะสูงเพราะต้องหลีกเลี่ยงภูเขา อาคารหรือสิ่งกีดขวางต่างๆ ภาพนี้จึงเป็นตัวแทนของความชำนาญการบินในระดับสูงสุด 10. การซ่อมบำรุงในโรงเก็บเครื่องบิน ภาพสุดท้ายนี้แสดงให้เห็นช่างเทคนิคกำลังตรวจสอบและบำรุงรักษา F16 เพื่อให้พร้อมปฏิบัติภารกิจตลอดเวลา การบำรุงรักษาเป็นหัวใจสำคัญของความปลอดภัยและประสิทธิภาพของเครื่องบินรบ ทุกชิ้นส่วนต้องถูกตรวจสอบอย่างละเอียดและซ่อมแซมตามมาตรฐาน ภาพนี้ทำให้เราเห็นว่าหลังความสำเร็จของภารกิจ มีทีมงานที่ทุ่มเททำงานอยู่เบื้องหลัง ขีดขีดขีด สรุป ภาพทั้ง 10 ภาพนี้ไม่เพียงแต่ถ่ายทอดความงดงามของ F-16 Fighting Falcon ในเชิงศิลป์แต่ยังเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสมรรถนะ ความสามารถและความสำคัญของมันในสนามรบเครื่องบินลำนี้คือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและเทค